มันก็เป็นอะไรที่อัศจรรย์เหลือเชื่อ เจ้าอาวาสที่วัดนั้นเนี่ยมีจิตรอพระถังซัมจั๋งอยู่ พระถังซัมจั๋งก็ได้เป็นศิษย์คนสุดท้ายของเจ้าอาวาสนาลันทาที่อินเดีย จากนั้นแล้วเนี่ยต้องอยู่เรียนพระไตรปิฎกเนี่ยถึง 7 ปี พอ 7 ปีแล้วยังไม่พอนะพระถังซัมจั๋งก็ต้องเดินทางไปทั่วอินเดียอีก 7 ปี 14 ปี และในสมัยก่อนนั้นเนี่ยการเดินทางจากซีอานเนี่ยกว่าจะไปถึงอินเดียเนี่ยใช้เวลา 4 ปี รวมไปรวมมาเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยพระถังซัมจั๋งใช้เวลาเกือบ 20 ปี ในการเดินทางไปด้วยเรียนด้วย แล้วก็กลับมาเผยแพร่ศาสนา จริง ๆ แล้วพระถังซัมจั๋งเนี่ยอยู่อินเดียน่าจะสบายกว่าอยู่เมืองจีน และเชื่อไหมว่าเจ้าครองนครในแคว้นอินเดียเนี่ยชอบพระถังซัมจั๋งมากก็ไม่อยากให้พระถังซัมจั๋งกลับก็วางแผนมีการแข่งขันความรู้เรื่องเกี่ยวกับพระไตรปิฎกถ้าพระถังซัมจั๋งชนะก็กลับจีนได้ผลปรากฏว่าพระถังซัมจั๋งเนี่ยเก่งมากก็ชนะพอชนะก็ได้มีโอกาสกลับมา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพระถังซัมจั๋งเนี่ยเปรียบเสมือนบุคคลสำคัญของอินเดียเลยเพราะสมัยก่อนพระถังซัมจั๋งเคยนั่งช้างนะเชื่อไหมว่าในสมัยก่อนเนี่ยคนธรรมดาจะนั่งช้างไม่ได้นะครับจะต้องเป็นบุคคลชั้นสูงเป็นนักรบหรือเป็นพวกมหาราชาอะไรต่างๆ แต่พระถังซัมจั๋งมีสิทธิ์เนี่ยนั่งช้างด้วยฮะนี่ฮะ ถ้าเกิดพระถังซัมจั๋งอยู่อินเดียน่าจะสบายกว่า แต่พระถังซัมจั๋งไม่ได้ จุดประสงค์ก็คืออยากจะไปเอาพระไตรปิฎกอยากจะเรียนรู้ อยากจะรู้ความหมายของพระไตรปิฎกแล้วก็เอากลับมาประเทศจีน การมาเที่ยวทั้งจีนทั้งอินเดียเนี่ยถ้าเราเข้าใจประวัติความเป็นมาอะไรมันก็จะเที่ยวให้สนุกขึ้น เรามาเที่ยวเราก็อย่าแค่ว่ามาถ่ายรูปอย่างเดียวเราก็มาซึมซับประวัติวัฒนธรรมประเพณีอะไรต่างๆ